สวัสดีครับทุกคน สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววอบทำไมเป็นแบบนี้ โอเค ตอนนี้เราอยู่กับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ครับ วันนี้ผมมีเกมสนุกสนุกมาให้ทุกคนเล่นกันนะครับ ชื่อเกมว่า Tom and Jerry นะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้ผมหมวกเป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> ปิดหน้าอยู่นะครับ นี่เกม Tom and Jerry อยากดูนี้เลย ครับ ทุกคนถามว่าเพื่อ ให้ <laughs> ดูแค่หนึ่งวิเอง เดิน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  นี่มันเรียงแถวเลยนะครับทุกคน ลงชื่อแล้ว นี่ได้สองร้อยได้เหรียญสองร้อย เอออะไรอ่ะ อ๋อนี่แมวและหนูเฉลิมฉลองการสุขสันต์วันคริสต์มาส เยอะจัง เยอะจัง กิจกรรม ตึงตึงตึง บือบือบือ อยากได้อันนี้โจรสลัด เออมันมีที่ซื้อนะไหม โอ้โห ไม่พอไม่พอหมดเลยผลประโยชน์ นี่เอานี้มา เอานี้มา อ่าการศึกษา นี่เขาจะให้ฝึกไปถึงไหน ภารกิจ ปึ๊บ ประจำสัปดาห์เดี๋ยวนะทำไมมันมีขีดอันนี้ด้วยอ่ะ ฝึกฝนประจำวันหนึ่งฝึกฝนประจำวันสอง อ่าแลกเปลี่ยนแป๊บ ไม่รู้จะแลกเปลี่ยนไปทำไม เพราะมันแลกเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ผมเป็นเจ้าเจอรี่หน่อยดิ เอ้ยไม่ใช่เจอรี่ทอม ที โอ เอ็ม ทอมพร้อมแล้วที่จะไปเผชิญหน้ากับเจ้าหนู แต่ไม่รู้ว่าใครจะชนะ เฮ้ย โอ้ไปล็อกเฉยเลยมือไปโดนไม่เป็นไรนะครับทุกคน เห็นคนอื่นเขาวันนั้นแล้วผมก็อันนี้เลย อ่า โอเคสรุปคนนี้เขาจะเลือกเป็นตัวไหนล็อกสักทีได้แล้วอยากเล่นแล้วผมอ่ะผมอยากเล่นแล้ว ล็อกสิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยล็อกล็อก อ๋อไงล็อกละ เออ อ่ะ ปลื้มฟิวเจอร์โหลดได้เยอะโกนได้แปดสิบหก อ้าวเอาคนอื่นเต็มร้อยก่อนปบ หนูน้อย สีชมพูหนูน้อยสีชมพูอ้าว เทวดาเจอรี่หนูน้อยชีส ชมเอ้ยหนูน้อยสีชมพู ตึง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  ตึงตึงตึง เฮ้ห้องที่มี อี เอ็กซ์ พี อ้าโรบอท ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวดูซิเครื่องมือมีอะไรบ้าง จัดสรร จัดหนูน้อย มาหาเสียดีๆ มาหาเสียดีๆเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว เอ้ย โอ้ย ไป อยู่ไหน อยู่ไหน ไหน ปึ๊บเออโดนไป โดนไปคิคิเก่งเหมือนกันนะ Yeah, very good. เอาแล้วทำไมเดินไม่ไปเมื่อกี้ ตึงตึงตึง ตึง คิคิเก่งเหมือนกันนะมีการมีคำพูดตรงนี้ด้วย เฮ้ยเฮ้ย ยืดยืดอยู่ตรง เอ้ยไม่โดนอีกโอ้โห อ้าว เดี๋ยวจะไปกำจัดหนูสามตัวให้ได้ สู้ๆผมต้องสู้ๆอยู่ไหนอยู่ไหน ฮะ อึดอืดโอ้ไม่โดน คุณบ้าอะไรไม่โดนเอาไปนู่นก็หมดเลยผมไปด้วย ใช้งานอยู่รีบๆใช้งานหน่อยได้ไหม เดี๋ยว ไอ้จะไปไหนครับจะไปไหนจะไปไหนจะไป ไหนจะไปไหนจะไป ปึ๊บ ปึ๊บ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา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  ปึ๊บปึ๊บ เอ้ย ไม่โดนโดน อ่ะ โอ๊ย ไม่โดนเลยเดี๋ยวทำไมไม่โดนเทวดาเจอรี่ เดี๋ยวเจ้าตัวนั้น ผมจับไม่ได้สักตัวเลยอืดอืด หรือว่าตัวนี้มันกากเกินไป ฮ่ามาเดี๋ยวนี้เลย มาเดี๋ยวนี้ มาเดี๋ยวนี้ มาเลย โอ้ ไม่โดน เดี๋ยวไม่โดนอีกเหรอ เฮ้ย ไม่โดน ปึ๊บ เดี๋ยว เปิดไว้เปิดไว้ ปึ๊บ โอ๊ย ใช้งานอยู่เหรอใช้งานอยู่เหรอขอขอใช้งานบ้างสิ เนาะไปไหนแล้ว เอ้ยตัวนั้นแน่เลย เจอเพื่อนเหรอเจอ โอ้โหมันมันยากเลยเนี่ย โอ้โห โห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 ลดอยู่ โหลดอยู่ อยู่ไหน อยู่ไหนอยากกินอยากกินอาหารอืดจับหนูได้แล้วหนึ่งจับหนูได้แล้วหนึ่งจับมัดจรวดเลย ดูแผนที่เล็กไว้ให้ดีเลยผมเนี่ย อ้าอ้าไม่ช่วยเหรอไม่ช่วยเพื่อนเหรอ ไม่ใช่ไม่ช่วยเพื่อนเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ไม่จับ ปุ๊บ จับไปจรวดต่อเลย มีใครมีใคร มีใครที่จะโดนอีก จนฝ่ายหนูฝักที่จะเออ อีกแล้วอีกแล้วอืด เฮ้ย เดี๋ยว อย่าไปอย่า ออกสิ
The mice picked up cheese.
เพื่อจะ เออ ไปโดน อย่าโดนอย่าทำร้ายฉันอย่าทำร้ายออกไปเดี๋ยว <laughs> สตันอีกแล้ว เฮ้ยอย่า
The mice
มาเน่มาเน่มาเน่ เอ้ยเออไม่โดนอีกแล้ว อึ๊บ ปึ๊บอ่ะไม่โดนไม่โดน อ่ะอ่ะ อ่ะจับได้แล้ว จับได้แล้วจับได้แล้วจับได้แล้วโอ้โหเล่นยากเล่นยากจัง เกมนี้ แล้วตัวนั้นมันเอ้ยจับมาโอ้ยไม่ได้
A mouse has been rescued.
อืออืออือ อือ ตัวนี้มา มา อึ๊บ ปุ๊บปุ๊บ แล้วข้างล่างนี่คือ ยังไม่ได้อันนี้เลยจะมาจรวดเลยเออ จะมาจรวดยืบนี่มีคนมาช่วยตลอดเอ้ยโดนไปแล้วหนึ่งโดนไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วหนึ่ง เอ้ยโอ้ยโอ้ย มานี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ กระทืบ อ่ะจับตัว ได้อีกตัวหนึ่งเนี่ยลานหน้าบ้านเลยผมจะจับตรงลานหน้าบ้าน คอยดูเป็นไง จะเป็นไงจับลานหน้าบ้านเลย ลานหน้าบ้านไปต่อต่อต่อ สี่สิบเก้าสี่สิบเป็นโหดเวลาเยอะมาก ไหนจะมีใครมาช่วยไหม ผมก็เล่นไม่ไม่ค่อยเก่งนะเนี่ย ถึงแม้ว่าตัวละครผมจะกากเออ
A mouse has been rescued.
เฮ้ย เฮ้ย ให้ใช้ดิ
The mouse
อีกแล้ว วนวนวน ไป เฮ้ยห้องอเนกประสงค์ สงสงสงเอ้ยเอ้ยมีคน คนช่วยในร้านหน้าบ้าน เฮ้ย แน่นอนมีคนช่วยขอไปดูแป๊บ นั่นไง นั่นไงมาเลย จำไว้ จำไว้ เออทีหลังอย่าช่วยเพื่อนอย่าช่วยเพื่อน อย่าช่วย อือ อือกลับมานี่ จับจับ ปึ๊บจับหนู ไปเลย ไปเลยเยี่ยมมากอ้าวเลยเลยเลย เลยเลย เลยเลยเมื่อกี้ผมเลย ต่อเลยจ้าต่อเลย เดี๋ยว เฮ้ยยังอยู่ดีใช่ไหม อยู่ดีใช่ไหม อยู่ดี ไม่มีแล้วมั้ง ไป อือ เดี๋ยว จะช่วย
A mouse has been
จะช่วย จะโดนเองเลย เออจับเลย จับเลยไปมัดต่อเลย วืบ ปึ้ม
A mouse has been eliminated.
ไปเลย ไปเลย เปิดประตูละ ไป ไปจับมา จับมาลูกน้อง เออ เก็บมาละ เก็บมาละ ได้จับมาละ ดูสิว่า จะถูกจับในห้องไหน ผมผมนี่ปวดมือมากเลยนะเนี่ยผมว่ามัน เลเวลเท่าไหร่เนี่ย พวกเจอรี่ เท่าไหร่อ่ะเลเวลเท่าไหร่ เลเวลมากกว่าผมเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นมันอยู่ข้างบน โอ๊ยเจ็บเจ็บ เอ้ย อือหือ ปึ๊บ อ่ะเปล่า ตามมาเลยตามมาถึงที่ตามมาถึงที่ตามมาถึงที่ ตามมาถึงที่ วิบ ปึ้ง อืด อืดปื้อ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  อืม ปึก ไปไหนละ เอ้ยนั่นนั่น นั่นอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เปิด ปึ๊บ อึดจับจับจับ นี่จับเลยเข้าไปเลยเข้าไป เข้าไปจับมาจรวดเลยจับมาจรวด ต่อ ต่อนะครับ เฮ้ยเฮ้ย อึดเอ้ยโอ้โหอย่าช่วยอย่าช่วยอย่าช่วย
A mouse has been rescued.
เอ้ยอือหือ เดี๋ยวอย่าไปอย่าหนีอย่าหนีเอิด โอ้ยหนีอีกแล้ว ฝึก
Some cheese.
เฮ้ยโดนไม่โดนอีกแล้วอ่ะผมไม่โดนอีกแล้วไปได้ละนี่แน่นอน เฮ้ยทำอะไรอยู่ตรงนี้ ทำอะไรอยู่ตรงนี้โอ้ยโอ้ย สตันครับสตัน โอ้ย ไอ้นี่มัน อืม เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว แวบแวบอึด โอ้ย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  มาดิ เออ ปึ๊บจับ ไป ไปมัจจรวดต่อนะไปมัจจรวดต่อ
Mouse
ก็รอ เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะคำราม จริงครับทุกคนผมจะคำราม ช่วยด้วยผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย คุณ คุณ คำรามเลย ปื้อ ฮึด
A mouse has been rescued.
เออยินนี้ อึดอึด โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ ทอลำเลียงทอลำเลียงฮึบ ฝึบ เอ้า What What เฮ้ย เอ้า อะไรอ่ะ ชนะเฉย ฮะ เอ้า เดี๋ยว ผมไม่ค่อย กลยุทธ์คือยังไงอ่ะผมไม่เข้าใจ ไล่ล่ากำจัดเทคนิค อืม อ่ะกลับไปที่ห้องโถงแป๊บ อ่ะหีบความรู้ กระจกเวทมนต์นี่มีสองอย่างเลย นี่ ผมมีอันกี่อันน่ะ มันต้องใช้ค่าความโชคดี ค่าโชคดี ศูนย์เลย เดี๋ยวผมต้องได้ตัวไหนอ่ะเราอยากได้ตัวนี้ หนูลาปาลี ปึ๊บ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  พึ่ง โอ้ ดาวอีกหนึ่ง ต้องมีดาวเก้าอันจะได้สิบครั้ง ปึ๊บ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 วาดรูปดาวเลยครับ แล้วก็ระบายสีให้ด้วยครับ นี่ระบายสีให้ระบายสีให้ปึ๊บปึ๊บ นี่ แล้วก็ดวงอาทิตย์อีก นี่นี่ตาปึ๊บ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  โหกลายเหมือนเป็นหน้าคนเลย เจอรี่ ฮะคาดว่าใส่ชุดอันนี้อีกเหรอ ไม่พอเฮ้ค่าความโชคดีสองละ ค่าโชคดี ดาลาสมบัติได้แค่นี้เอง โอ้โห ประจำสัปดาห์ <laughs> เรียกว่าสัปดาห์เลย เก้าร้อย โอเค อ่ะ ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับอ่ะถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย <laughs>